บรรยากาศ ตลาดนัดไทย-ลาวอำเภอธาตุพนมครับ บรรยากาศ ฟ้าลงฝนตกครับ ฟ้าลงฝนตก ผู้คนก็ยังหลายคือเก่าครับพี่น้อง หลายคือเก่าคนมาจับจ่ายใช้สอย ครับ หลายคือเก่าครับ ฝนตก เต็มไปด้วยลมครับเต็มไปด้วยลม ฝนตกครับ พ่อค้าแม่ขายเต็มคือเก่าครับพี่น้องครับ มาแต่สปป.ลาว ครับคึกคักคือเก่าครับคึกคักคือเก่า มายามใดก็คึกคักคือเก่าครับ ครับ เป็นบรรยากาศ ตลาดนัดไทย-ลาวครับตลาดนัดไทย-ลาว โอ้น้ำขึ้นหลายแท้มื้อนี้ มาเที่ยวนี้น้ำขึ้นหลายครับพี่น้อง นี่ครับ น้ำขึ้นหลายเนาะเที่ยวนี้ นี่ เรืออยู่ไกลๆเลย <laughs> น้ำขึ้นหลายแฮงมาเที่ยวนี้ พวก ขนสิ่งขนของก็สะดวกสบายบ่ได้แบกไกลปานใด ครับ ถือว่าบ่แบกไกล น้ำขึ้นหลาย บรรยากาศคึกคักคือเก่าครับมายามใดก็ได้ ฟ้าลงฝนตกก็บ่ได้ มีความ ผ่อนเลยครับ พ่อค้าแม่ขาย คักตลอดครับตลาดนัดธาตุพนมครับ พี่น้องทางสปป.เพิ่น ผ่านมาจับจ่ายใช้สอย ซื้อสิ่งซื้อของ มาซื้อมาหามาขายคือเก่า โอ้มีหยังตัวน้อยๆแมงแคงบ่ครับ โอ้แมงแคงน้อย จิหล่อโอ้ยแต่ว่าเต็มบัดยะเลยครับจิหล่อก็ได้ จิหล่อ หยังนี่แมงแคง แมงแคงแมงแคงน้อยพร้อมครับ ครับ ฝนตกฝนรินก็ไปไสก็ยาก สาวน้อยมาขายแมงแคง <laughs> หลายอีหลีครับแมงแคงก็ได้ ผู้ซื้อก็กางร่มผู้ขายก็กางร่มครับ เต็มเตียเต็มเดียนอยู่ ครับ โอ้สิเข้าไปทางในได้บ่น้อผมบาดนี้ คือมีแต่ร่มแท้น้อ <laughs> ครับ เบิ่งพี่น้อง ย่างก็บ่ได้ครับพี่น้อง เพราะว่า ฟ้าลงฝนตกหลายครับ ครับ ปูปลาหน้าน้ำเพียบเลย มีกบกบ
กบเด้อกบเด้อโล 200
<laughs> โล200บ่ครับ
กบนากบนา
อ๋อครับอีหลีกบ ถือฝน ถือฝนแฮ่งดีนดองๆเลยเนาะอีแม่เนาะนี่หยังนั่นเทาบ่ครับนั่น โอ้เทาเทาสดๆเลยครับนี่ เป็นแม่เทา เป็นปูเป็นปลา ครับ แต่สะอ่อน อืม กุ้งหอยปูปลาเพียบคือเก่าครับ มาพร้อมกับสายฝนเนาะแม่เนาะ <laughs> ครับวันนี้มาพร้อมกับสายฝน ครับ โอ้ยจักคนซื้อคนขาย ปลา โอ้ยคือมันจัดระเบียบปลาคักขนาดเลย <laughs> สวยงามขนาดเลยนะครับเนาะ ครับ โอ้เฮ็ดจั่งใดผมสิไปได้บาดทางนั้น ครับ มีแต่ร่มผมก็ยังกางร่มนำครับพี่น้อง ครับ อืมตักตอกตักแตน ผู้ซื้อก็หมุนไปผู้ขายก็ หมุนไปคือกันครับนะ กับปูครับกับปู ของซื้อของขายเพียบ เบิ่งครับ จั่งใดสิไปได้ เออครับ สิได้พับร่มก่อนแล้วครับบัดนี้ สิได้พับร่มก่อนนะครับพี่น้องเข้ามามันร่มหลายโพด ครับ
เฮาบ่มีเผา จะมีบักข้อนี่แหละ
กิโลกิโล ครับ กิโลครับ
กอละ30จ้า
กอละ30กิโล
จ้าซื้อซอย
กิโลสดๆครับกิโลสดๆครับ กระปอกกระปู อ๋อยังดิ้นตึมๆเลยกระปูครับ ปูนาเพิ่น โอ้ยคือบ่เก่งแท้เจ้าบ่ย้านมันเหนียว <laughs> นี่ครับ กระปอกกระปูเพียบเลยครับนี่
3 โล 50 3 โล 50
3 โล 50เพิ่นว่ากระปูครับ กระปู
ตามสบายเลยเจ้า
ปูนา ปลานาล้วนๆ <laughs> เพิ่นแลกแจกเตรียมฝนตก <laughs> เพิ่นแลกแจกแถมมันว่า ครับ กระปูถืกฝนนี่ซื่นเป็นซื่นเลยเนาะ ดงเดงดงเดงเลยครับ รถแลกแจกแถมเพิ่นว่า เออกระปูอิหยังคือแปลกๆแท้อันนี้ ปูค่ายบ่ครับ เออกระปูสีนี่บ่ค่อยเห็นเนี่ย นะครับ ลูกเผิ้งลูกต่อครับทางนั้นก็ได้นะครับ มะขามป้อมก็มีครับ ขามป้อมก็มี กบจักเขียดอู้ยสะอ่อนบักอื้อเพิ่นเนาะ
มีแต่หน่วยใหญ่นะจ้าหน่วย12 โล
หน่วย12 โล 12 โล เป็น
12 โลหน่วย9 โล 10 โล
โอ้ยเห็นได้เสียเมื่อวายที่ใหญ่สิ
ว่าจะเอาให้
ส่งรถเลยครับ
ส่งรถเลยนะ
มากน้อยก็20 บาท
อ๋อครับครับครับ ครับ จะกบจะเขียดเต้นดองแดงดองแดงดองแดงอยู่ นี่ครับ ผู้ซื้อก็เปียกผู้ขายก็เปียกครับ ผู้รอไทยก็เปียกคือกันครับ ครับ สิกางร่มก็กางบ่ได้ครับพี่น้อง ย่างยาก <laughs> ครับ ปูปลาหน้าน้ำเพียบเด้อครับ ปลามันตื่นฝนบ่หรือจั่งใด นะครับ <laughs> ขายหยังเนี่ยแม่ ปลาเนาะ ปลาโจกบ่หรือปลาบักบานเนาะนี่เนาะปลาโจกเพิ่นเนาะ อืมครับ โอ้ปูปลาหน้าน้ำเพียบครับมันครับ
เอา50 โลเลือกสวยๆเลยเด้อ
ผู้ขายก็กางร่มผู้ซื้อก็กางร่มครับ
เขาบอกว่าปลาตัวเดียวเด้อ
ครับ ไปยากแล้วครับเดี๋ยวไปอีกช่องหนึ่งครับพี่น้อง ย่างยากแล้วครับพุ่มก็ได้ ครับ ย่างยากย่างยากครับ ผักกะแยงเพิ่นเป็นตาสะอ่อน ผักกะแยง ผักกะแยงถืกฝนกันมันซื่นเนาะเขียวคักขนาด <laughs> ซื่นคือกันกับ
ขายอยู่นี่ก็ชื่อซอยแน่
<laughs> ซื่นคือกันกับคนเพิ่นว่า <laughs> ผักกะแยงมันถืกฝน ครับ อันนี้ตั๊กแตนเนาะถืกฝนก็ซื่นคือกันครับนี่ก็ได้
ตั๊กแตนเพิ่นถือร่มกับบ่กลางฮอดร่มบาด
เออ มันหมุนไปยากครับเปียกฝนคือกันผมก็ได้ นี่ครับ ก็เดี๋ยวกางร่มก่อนครับมันก็ได้เปียกแล้วผมก็ได้
ดีมากจ้า
เออ เนี่ย เปิดก็ไปบ่เป็นบาดนี้ผม
คนหลาย
ครับ ตาสะออนครับเป็นตาสะออน ครับ กระปู สาวน้อยขายกระปู ขายกะดีขายกะดีกระปูครับ ถืกฝนแห้งซื่นเนาะกระปูเจ้าเนาะ <laughs> ครับ ครับ
1,940 บาท
เออครับ
1,940 บาท
ปลาหน้าหนาวของอยากของกินเปียกครับมัน
บ่ได้ไกล ห้วยด่วนนี่ห้วยขึ้นไป
ครับ
บ้านนางด่วน
ถึงฟ้าถึงฝนสิตกลูกค้ากันหลายครับพี่น้องมาซื้อหลายครับครับ มาซื้อมาขายกันหลายครับพี่น้อง ว่าฝนก็ตกดีครับวันนี้เพราะว่าช่วงพายุเข้าบ่จักดอกผมก็ได้ ครับ ก็ซื้อกับเปียกผู้ขายกับเปียกครับ ซื้อกับเปียกผู้ขายกับเปียก แล้วจั่งใดดีล่ะผมก็ได้ ย่างรวยๆไปนำเพิ่นนี่แหละครับ